แรงงานกัมพูชาที่เขารับรู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขารับรู้แต่เพียงว่าไทยไปลุกล้ำนะฮะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยลุกล้ำเรามา200 เมตรแต่เขารู้ว่าสิ่งที่เขารู้คือเราลุกล้ำและเขาบอกด้วยว่าสามปราสาทเนี้ยเป็นของประเทศกัมพูชา ซึ่งคิดเองเอาเองยังไม่มีใครตัดสินเลยคุณผู้ชม มาอัปเดตสถานการณ์นะผู้ชมระหว่างไทยกับกัมพูชากันต่อแน่นอนว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีการประชุม JBC ที่เกิดขึ้น แต่มองแบบนี้นะผู้ชมว่าการประชุม JBC เนี่ยที่ จบลงไปมันก็เหมือนไม่จบเพราะต้องบอกว่าข้อยุติหรือว่าการแถลงการออกมาเนี่ยเอาจริงๆนะผู้ชม ทางรัฐบาลไทยค่อนข้างที่จะถูกวิจารณ์อย่างหนัก เนื่องจากว่าพอจบการประชุม JBC เนี่ย ทางฝั่งกัมพูชาเขามีแถลงเลยแต่ของเราเนี่ยมีการมาแถลงวันนี้ซึ่งต้องบอกว่าที่ประชุม JBC ที่ผ่านมา เราได้เห็นเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยของกัมพูชาได้ชัดเจนมากเลยคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขามีการยื่นต่อศาลโลกเป็นที่เรียบร้อยและพอเข้าสู่ที่ประชุม JBC เขาก็ต้องการให้มีการบันทึกที่ประชุมว่าไทยเนี่ย มีการรับรู้แล้วนะ ว่ารับรู้เรื่องที่กัมพูชาเนี่ยยื่นต่อศาลโลกเพื่อที่จะจัดการเนี่ยข้อพิพาท4จุดก็คือตาเมือนทมตาเมือนโต๊ะและก็ตาควายรวมถึงบริเวณเนี่ยช่องบกซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยก็ตอบโต้และไม่ยอมรับนะผู้ชมก็คือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ คือเราไม่รับแน่นอนว่าประชุม JBC ที่ผ่านมา มันเหมือนไม่มีประโยชน์เลย เพราะ คุยกันคนละภาษา คุยกันคนเนี่ยละมุมเลยชัดเจน แต่สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จบลงและต้องไปตามกันต่อเนี่ยก็คือเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ว่าการประชุม JBC ที่มีเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันจะจบยังไงแต่ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงมีความตรึงเครียดอีกเพราะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ฮุนเซนเนี่ยเอาอีกแล้วฮะ ปั่นหัวคนในประเทศไม่หยุดไม่หย่อนผมพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะล่าสุดเนี่ยทีมข่าวได้มีการไปสัมภาษณ์แรงงานกัมพูชาเขาบอกว่าสิ่งที่เขารับรู้มาเนี่ยคือไทยลุกล้ำอธิปไตยนะคุณผู้ชมอันนี้คือที่เขารู้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ย ฮุนเซนประกาศอีกแล้วฮะบอกว่าหากไทยในวันนี้เนี่ย ไม่เปิดด่าน พรุ่งนี้ เราจะปิดด่านทั้งหมดผมก็บอกได้คำเดียวว่า เรื่องของคุณเลยฮะ เรื่องของคุณเลยฮะเพราะต้องบอกว่าโอ้โหมันหึ่มหึ่มหึ่มแล้วก็มีการปั่นกันตลอดแบบนี้ มันไม่จบซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยจะเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเนื่องจากว่าเมื่อวานที่ผ่านมามันมีกระแสข่าวลือว่า ทหารฝั่งกัมพูชามีการยิงปืนขึ้นฟ้าบริเวณที่ทหารของไทยเนี่ยได้ไปซ่อมแซมถนนซึ่งแน่นอนว่าพอในเวลาต่อมาเนี่ยทางกองทัพก็ออกมาชี้แจงว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ปกติที่เราเข้าไปซ่อมแซมถนนอยู่แล้วซึ่งทีนี้เราไปดูหน่อยว่าทำไมฮุนเซนเนี่ยหรือว่าไม้เด็ดของฮุนเซนหรือว่าอาวุธลับที่ฮุนเซนซ่อนอยู่เนี่ย เขาซ่อนอะไรไว้ ตอนนี้เนี่ยมันมีข้อมูลนะคุณผู้ชมหลังจากที่การประชุม JBC เนี่ยมันสิ้นสุด คือ Facebook สถานีโทรทัศน์แห่งชาติกัมพูชาเนี่ย ได้มีการโพสต์ภาพนะผู้ชมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และทหารกัมพูชาจากชายแดนจังหวัดพระวิหาร มีการระบุข้อความเนี่ยบอกว่า เราพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งจากหัวหน้ารัฐบาลตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อปกป้องประเทศจากผู้รุกรานหนึ่งชีวิตเพื่อชาติไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดของพวกเราทุกคนกองกำลังที่ปกป้องประเทศโปรดไว้วางใจประชาชนและอย่ากังวล ซึ่งหากไปดูภาพนี้คุณผู้ชมที่เขาเตรียมกำลังกันไว้เนี่ยและประชิดที่ช่องบก จะสังเกตว่าภาพชุดนี้คุณผู้ชม มีการระบุนะกองพลเขาเรียกว่ากองพลเนี่ย BHQ ต้องบอกว่ากองกำลังนี้เป็นกองกำลังที่อยู่กับฮุนเซนมาอย่างยาวนานมากๆนะฮะ คือหากจะพูดว่ากองกำลังไหนเนี่ยจงรักภักดีต่อฮุนเซนก็ต้องเป็นกองเนี่ยกองพล BHQ นี่แหละคุณผู้ชมที่คอยต่อสู้เนี่ย มาอย่างยาวนานคืออยู่กันมาเนี่ย 20-30 ปีแล้วนะฮะซึ่งข้อมูลเนี่ยเพิ่มเติมต้องขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะผู้ชมบอกว่า มีข้อน่าสังเกต ทหารกัมพูชาทุกคนเนี่ยแต่งกายแตกต่างจากทหารกัมพูชาที่ประจำอยู่แนวด้านหน้าช่องบก และบนเสื้อเกราะทางยุทธวิธีมีชื่ออักษรย่อ BHQ พวกเขาคือทหารเนี่ยหน่วยใดต้องบอกว่าตั้งแต่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ตึงเครียดสื่อฝั่งกัมพูชาได้ให้ความสำคัญของหน่วยทหาร BHQ ที่มีการเคลื่อนกำลังมาประชิดชายแดนไทยด้านจังหวัดพระวิหารเหนืออื่นใดเนี่ยผู้ชมพลเอกฮิงบุญเฮียนผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์ BHQ และรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดคือทหารคนสนิทของฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาหน่วยองครักษ์กองบัญชาการสูงสุด BHQ แปลงร่างเนี่ยมาจากกองพลน้อยที่ 70 ได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธและการฝึกรบสมัยใหม่จากกองทัพประเทศจีนหน่วยทหารองครักษ์ BHQ จึงเป็นอาวุธลับของสมเด็จฮุนเซนในสมรภูมิช่องบกหรือสามเหลี่ยมมรกตครั้งใหม่นั่นเองครับผู้ชมก็ต้องบอกว่า ข้อมูลนี้ เอามาให้รู้เขารู้เราครับผู้ชมว่า ทำไมฮุนเซนเนี่ยออกมาปากกล้า แม้บางครั้งเนี่ยจะขาสั่นก็ตามนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้กองพล BHQ มีการประชิดที่ชายแดนช่องบกไอ้ที่ยิงปืนขู่ไอ้ที่ล้อหลอกกันเนี่ย จะเป็นกองกำลังกลุ่มนี้หรือไม่เพราะจากภาพเนี่ยคุณผู้ชมผู้บัญชาการเนี่ยเขาลงมาเองนะก็คือพลเอกเนี่ย ฮินบุญเฮียงต้องบอกว่าเป็นคนนี้ เป็นทหารคนสนิทที่อยู่กับฮุนเซนเนี่ย มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมตั้งแต่ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมนี่คือข้อมูลที่เอามารู้เขารู้เราซึ่งหากมองที่ฝั่งเรา แน่นอนว่าช่วงเช้าที่ผ่านมามันมีความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมของอาจารย์ปานเทพซึ่งช่วงหนึ่งเนี่ยอาจารย์ปานเทพให้สัมภาษณ์ไว้อย่างน่าสนใจนะฮะว่า เขาเนี่ยรู้สึก อะไรแปลกๆมีกลิ่นที่มันไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ของผู้นำทั้งสองประเทศอันนี้คือที่อาจารย์ปานเทพตั้งคำถามนะคุณผู้ชม ซึ่งอาจารย์ปานเทพเนี่ยก็บอกนะฮะว่าเรียกร้องเลยประชุม JBC ที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากว่าฝั่งเราเนี่ย มีประธานที่ต้องบอกว่าแกเนี่ยเพิ่งลาออกแล้วแกก็กลับเข้ามาใหม่ คืออาจารย์ปานเทพก็มีการเสนอนะให้เปลี่ยนตัวประธาน JBC เป็นผู้ที่มีความรู้และรู้ทันกัมพูชา และก็ขอร้องเนี่ยให้มีการเปิดวิดีโอการประชุมถ้ามีการบันทึกไว้ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยขอให้รัฐบาลยกเลิก MOU ปี 2543 และก็ MOU ปี 2544 เพราะมองว่าไทยเนี่ยกำลังยอมรับหลักเขตและแผนที่อาจทำให้เสียอธิปไตยพร้อมสนับสนุนการประกาศกฎอัยการศึกหากพบว่าผู้นำสองประเทศเอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันจนเป็นภัยต่อความมั่นคงและก็ขออย่าแทรกแซงการตัดสินเนี่ยของฝ่ายกองทัพไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดด่านเมื่อสภาความมั่นคงแห่งชาติมอบอำนาจให้กองทัพรัฐบาลซึ่งมีผลประโยชน์ทับซ้อนและมีความสัมพันธ์เชิงญาติกับอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาต้องไม่แทรกแซงเรื่องนี้เราไปฟังเสียงอาจารย์ปานเทพดูหน่อยฮะ
สมความคิด ว่าในกรณีที่คุณวีระถูกจับในดินแดนไทย และถูกโน้มน้าว จากคุณประสาทวินิจฉัยเมื่อหลายปีก่อนว่าให้ยอมรับว่าเป็นดินแดนกัมพูชา ปรากฏว่าจนถึงวันนี้คุณประสาท ก็นิ่งเฉยนะครับไม่แถลง และรวมถึงเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวด้วยทัศนคติแบบนี้รัฐบาลก็นิ่งเฉยนะครับ ก็แปลว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร เราก็ต้องถือว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบด้วยครับ ประการที่สองก็คือคุณประสาทวินิจฉัยเนี่ยได้มีข่าวจากคุณวีระสมความคิดเปิดเผยว่า ไลน์กลุ่ม ที่คุยกัน ที่มีคุณประสาทวินิจฉัยอยู่นั้นเนี่ย ยึดมั่นในแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ซึ่งเป็นอันตรายมากครับ เพราะแผนที่1:200,000นั้นมีการรุกล้ำเกินขอบหน้าผา ตามเขตแดนตามแนวธรรมชาติสันปันน้ำเนี่ยหลายพื้นที่ โดยอ้างว่า สุทธิแล้วฝ่ายไทยจะได้เปรียบ100 กว่าตารางกิโลเมตรขอย้ำนะครับว่าเป็นอันตรายมากในทัศนคติแบบนี้ เนื่องมาจากฝั่งกัมพูชาเป็นฝ่ายรุกล้ำเกินกว่าสันปันน้ำและขอบหน้าผาหากฝ่ายไทยมีแผนที่1:200,000จะรุกเข้าไปในฝั่งกัมพูชาจะเป็นพื้นที่ราบคือหุบเหวซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปได้จึงเป็นทัศนคติที่เป็นอันตรายนะครับ ดังนั้นเมื่อมีข้อเรียกร้องกลับปรากฏว่าจนถึงชั่วโมงนี้รัฐบาลก็ไม่ได้ตรวจสอบในทัศนคติแบบนี้กระทรวงการต่างประเทศก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นและไม่ตรวจสอบและที่สำคัญก็คือไม่ปฏิเสธ ในเรื่องทัศนคติแบบนี้ซึ่งเราเห็นว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งทั้งขบวนการนะครับตั้งแต่ประธาน JBC กระทรวงการต่างประเทศแม้กระทั่ง
คุณผู้ชมนี่ก็คือความคืบหน้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีนี้ไปดูเรื่องของชาวบ้านกันหน่อยเพราะต้องบอกว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ฮุนเซนมีการบอกว่าอยากให้เนี่ยแรงงานกัมพูชาในไทยอพยพกลับไม่งั้นเนี่ยจะถูกกลั่นแกล้งโดยกองทัพหรือว่าพวกกลุ่มหัวรุนแรงเนี่ยเนรเทศให้อับอายคืองงมาก ใครเขาจะเนรเทศซึ่งแน่นอนว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาก็ตอบโต้ว่าเราเนี่ยพร้อม support แรงงานและดูแลเป็นอย่างดีถ้าหากว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยยังอยู่ที่ประเทศไทยต่อและคุณผู้ชมดูสิ่งต่อจากนี้นะฮะที่แรงงานกัมพูชาเขารับรู้ถึงข่าวสารว่าเขาต้องอพยพกลับข้อมูลที่เขารู้มาเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกอย่างนี้เลยนะ คุณชัยรัตน์เนี่ยชัยรัตน์เลียงเนี่ยหนึ่งในแรงงานกัมพูชาเขาบอกว่าเขาอยู่เนี่ยมานานกว่า10 ปี เหตุการณ์ที่เขาต้องกลับเนี่ยเพราะมองว่าเหตุการณ์มันยังไม่สงบ และผู้นำของประเทศกัมพูชาก็ออกข่าวไปทั่วประเทศ ว่าให้ประชาชนชาวกัมพูชา หากใครที่ส่งลูกหลานไปทำงานที่ประเทศไทย ขอให้ติดต่อและให้เดินทางกลับมาบ้านกัมพูชาก่อนเพราะเหตุการณ์ไม่สงบอันนี้ชัดๆเลยนะผู้ชมเขาบอกจากการที่ไทยลุกล้ำอธิปไตยโอ้โห นี่นะผู้ชมเขาได้ข้อมูลแบบนี้ว่าจากการที่ไทยลุกล้ำอธิปไตย แผ่นดินปราสาทของกัมพูชา อาจจะมีการสู้รบเพื่อชิงดินแดนกันอันนี้คือสิ่งที่เขารับรู้นะฮะญาติพ่อแม่พี่น้องเขาที่อยู่ฝั่งนู้นก็ไม่สบายใจก็อยากจะให้ลูกหลานเขาเนี่ยเดินทางกลับประเทศซึ่งทีนี้เราเจาะและขุดเข้าไปอีกเนี่ยคุณผู้ชมแรงงานท่านนี้เนี่ยที่เขาอยู่มากว่า10 ปีต้องบอกว่า เขาเนี่ยโอ้โหได้ค่าจ้างนะคุณผู้ชม ตั้งแต่วันละ420 บาท สูงสุดเนี่ยก็คือ วันละ450 บาท พร้อมมี OT นะฮะและพอที่เขาเนี่ยเดินทางกลับไปที่กัมพูชา แน่นอนว่าสิ่งที่เขาต้องได้รับเขาต้องตกงาน และก็ไม่มีงานทำ รายได้เนี่ยก็ไม่เท่าบ้านเราแน่นอน ลองไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ทำตู้เย็นครับตู้แช่
เหรอ
ครับ
อ๋อแล้วทำไมตอนนี้ถึงจะกลับบ้าน
ก็ตอนนี้เขามีเรื่องกันให้กลับพักกันก่อน
อ๋อใครเป็นคนส่งข่าวมา
เมื่อโทรไปผมโทรบอกแกกลัวให้ผมกลับบ้านก่อนครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วให้สักพักนึงกลับมา
แล้วทำงานที่เดียวกันหมดเลย
ครับ
กี่คนครับวันนี้มา
หลายคนอยู่ครับแต่ไม่รู้อะไรทำไม
เลยกัน <laughs> แล้วจะกลับมาอีกไหม
กลับมาครับให้สงบก่อน
อ๋อ
ถึงกลับมา
เมื่อไหร่
ไม่รู้ต้องดูข่าวก่อนถ้าสงบผมก็กลับมา
อ๋อ
ผมว่า จะไปสักพักนึงพี่ผมไม่ได้บอกไปกี่วันไปสักพัก
เออปกติเราทำงานนี่แผนกอะไร
ผม ทำโครงรถ
อืม
ตู้น้ำแข็ง
อ๋อแล้วอยู่ที่ทำงานเดียวกันเนี่ยทั้งหมดกี่คนที่อยู่โรงงานที่เป็นคนกัมพูชาเนี่ย
ประมาณ20กว่าคน
โอ้เหรอมีคนประเทศอื่นไหม
ไม่มีมีกัมพูชากับคนไทย
20 กว่าคนแค่นั้น
ครับ
อ๋อแยกแผนกกัน
ครับ
อ๋อมาทำงานที่นี่นานหรือยัง
คุณผู้ชมแน่นอนว่านี่ก็เป็นบรรยากาศให้ดูภาพเห็นไหมเขาก็จะมีขนหมอนตู้เย็นของเครื่องใช้เนี่ยขึ้นรถกระบะแล้วก็แน่นอนว่าทหารก็เนี่ยจะมีการเปิดประตูให้แรงงานกัมพูชาเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยกลับบ้านไปนะคุณผู้ชมก็คือตอนนี้ด่านตรงนี้ก็เป็นผ่านช่องสงำนะคุณผู้ชมก็เดินทางกลับไปแล้วตั้งแต่ 9 โมงเช้าสำหรับหนุ่มสาวแรงงานกัมพูชากลุ่มนี้ ส่วนอีกคนนึงคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหอยู่กับนายจ้างเนี่ยคุณผู้ชมมานานกว่า 12 ปี และให้เหตุผลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ายังไงก็ไม่กลับ กลับไม่ได้เพราะต้องบอกว่ากับสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยมอบให้เขากับชีวิตเนี่ยที่นายจ้างคนนี้มอบให้มันถือว่าเขาเนี่ยแฟร์มากแล้วก็ว่าเป็นธรรมกับเขา จะเป็นจะตายยังไงเขาก็ไม่กลับโดยนายโตรายเนี่ยคุณผู้ชม แรงงานก่อสร้างชาวกัมพูชาบอกว่าทำงานอยู่ที่ไซต์งานเนี่ยในย่านซอยวัดด่านสำโรง อำเภอเมืองสมุทรปราการเปิดเผยว่าอยู่เมืองไทยมานานกว่า 12 ปีเหตุผลหลักคือมีรายได้ดีและเจอนายจ้างที่ดูแลอย่างเป็นธรรม แม้รัฐบาลจะเรียกร้องให้กลับแต่ตนก็อยากอยู่ทำงานต่อ เพื่อส่งเงินกลับไปเลี้ยงครอบครัวพร้อมวิงวอนให้ทั้งสองประเทศ หันหน้าพูดคุยกันด้วยสันติ ส่วนผู้รับเหมาเนี่ยผู้ชมก็เป็น หัวหน้าเนี่ยก็บอกนะผู้ชมว่าหากว่าแรงงานกัมพูชาเดินทางกลับแน่นอนว่ามันกระทบเพราะเขาเนี่ยอยู่กันมานานแล้วก็อยู่กันแบบพี่น้องแถมนายโตรายเนี่ยผู้ชมที่เป็นแรงงานชาวกัมพูชายังบอกว่ารักคนไทยมากๆเราลองไปฟังเสียงเขาดูหน่อยฮะ
ทำไมถึงเลือกมาทำงานที่ประเทศไทย ฮะ
โคตรงงเลย
อ้าวประเทศไทยน่าอยู่ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วลูกพี่เป็นไง
ลูกพี่ใจดี
ลูกพี่ใจดีเออ แล้วถ้าเกิด
เขาเรียกกลับ
ถ้าเกิดทาง ประเทศกัมพูชาเขาเรียกกลับไหม
ผมไม่กราบครับ
อ่า
แล้วชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
การกินอยู่ที่นี่เป็นไงดีไหม
ก็ ดีครับ
อ่า
อืมแล้วก็ รายได้อะไรอย่างเงี้ยมีโอเคไหมคะที่นี่
รายได้ที่ส่งเสียให้ลูกเป็นไงโอเคไหม รายได้ที่นี่
ก็ ส่งได้ครับ
อืมส่งได้
ทำงานมานานยังครับ
นานแล้วครับ
กี่ปีแล้ว
10 กว่าปีนะคนนี้
ก็ 12 ปีแล้วครับ
อ๋อ 12 ปีรักเมืองไทยไหม
อ่า
รับครับ
แล้วอยากให้เขาอยากให้ประเทศไทยกับกัมพูชา
ดีกัน
ดีกันไหมเขาสู้รบกันตอนเนี้ยเขายังไม่
อ่า
ครับ
อยากให้ดีกัน
ก็อยากก็ดีกันครับ
โอเคครับ
ค่ะ ที่ในกิจการเนี้ยค่ะมีแรงงานประมาณกี่คนคะแรงงานต่างชาติ
ครับ มีประมาณ22 คน
22คนนะคะเป็นชาติไหนบ้างคะ
ครับ เป็นกัมพูชาหมดครับ
อ๋อ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกที่จะจ้าง คนงานของกัมพูชาคะ
ผมก็ลองมาทุกชาติเลยนะแต่ว่ามีกัมพูชาดีที่สุด
อ๋อ
ครับดีที่สุด
ขยันที่สุด
ขยันที่สุดครับผม
ค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาอะไรไหมเอ่ยในการทำงาน
ไม่มีฮะเพราะลูกน้องที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันมันนานไง
อ๋อ
ประมาณอย่างคนต่ำๆก็ต้องมี7-8 ปี
อ๋อก็คืออยู่กันมานาน
ครับก็คือรู้ใจกันครับผม
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น ก็ต้องบอกว่าโอ้โหณจุดนี้มัน จากข่าวสารเนี่ยที่ผมอัปเดตเห็นไหมคุณผู้ชม แรงงานกัมพูชาที่เขารับรู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขารับรู้แต่เพียงว่าไทยไปลุกล้ำนะฮะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยลุกล้ำเรามา200 เมตรแต่เขารู้ว่าสิ่งที่เขารู้คือเราลุกล้ำและเขาบอกด้วยว่าสามปราสาทเนี้ยเป็นของประเทศกัมพูชา ซึ่งคิดเองเอาเองยังไม่มีใครตัดสินเลยคุณผู้ชม นี่คือมันสะท้อนหลายๆอย่างได้นะผู้ชมว่า มันจะยังไงต่อ แล้วทางฝั่งเขาเรียกว่าผู้นำของประเทศเรา รัฐบาลไทยของเราเนี่ย จะตามเกมเขาทันไหมเพราะต้องบอกว่าตอนนี้ก็โดนวิจารณ์หนักว่า ช้ากว่าเขาเนี่ยก้าวหนึ่งเสมอ เขาทำเราพูด เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็ต้องดูว่าต่อจากนี้เนี่ยมันจะยังไงต่อเพราะโอ้โหกับสิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันเจ็บปวดมากนะคุณผู้ชมกับสิ่งที่แรงงานกัมพูชามองประเทศไทยว่าไปลุกล้ำเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงไง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาอัปเดตกันนะผู้ชมหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ